คุณตาคะ จากคำสอนของพระมหาวุฒิชัย ท่านววชิระเมธี เรื่องบาปสิบสี่ประการที่พ่อแม่ทำกับลูกโดยไม่รู้ตัว ได้มีน้องหลายๆคนได้แสดงความคิดเห็นมาค่ะคุณตา จริงเหรอ โอ้ แล้วเขาว่ายังไงกันบ้างล่ะ ส่วนใหญ่ความคิดเห็นก็เป็นความคิดเห็นที่สอดคล้องกับคติธรรมของท่านวอค่ะ แต่ก็มีความคิดเห็นอีกอย่างหนึ่งนะคะคุณตา ที่พี่เขาเขียนบอกว่าบางคนพ่อแม่สั่งสอนแล้วเขาไม่นำพา และก็ไม่ทำตามด้วยค่ะ แล้วก็มานั่งโทษพ่อแม่อีกอย่างนี้คุณตามีความคิดอย่างไรบ้างคะ การเป็นพ่อแม่ที่ดีที่จะสอนลูกได้นั้น ตาว่าเป็นเรื่องยากมากๆเลย แต่การเป็นพ่อแม่ที่ดี พ่อแม่นั้นจะต้องมีสติ ปัญญาและความอดทน คุณตาหมายความว่าพ่อแม่จะต้องมีสติปัญญาที่จะชี้ทางให้ลูกเดินไปในทางที่ถูกที่ควรใช่ไหมคะคุณตา ถูกแล้วหลานเอ้ย เด็กบางคน สอนแค่ครั้งเดียวก็รู้เรื่อง แต่บางคนต้องสอนกันครั้งแล้วครั้งเล่า อย่างนี้ก็หมายความว่าการสั่งสอนลูกให้เป็นคนดี พ่อแม่ก็ต้องมีความอดทนสูงมากๆเลยนะคะคุณตา อดทนไม่พอ ต้องมีสติและปัญญารวมด้วย อย่าลืมนะ การสั่งสอนลูกแต่ละครั้ง มันไม่ใช่ง่าย ฉะนั้นคนที่เป็นพ่อเป็นแม่จะต้องมีสติและปัญญารวมคู่กันด้วย การสอนลูกคุณตาคิดว่าเราจะเริ่มสอนเขาตั้งแต่เขาอายุเท่าไหร่คะคุณตา ถึงจะเป็นเวลาที่เหมาะสมที่สุด เวลาที่เราจะสั่งสอนลูกเราได้ดีที่สุด นั่นก็คือเวลาที่เราได้อยู่กับลูกของเรา เริ่มกันตั้งแต่เริ่มตั้งท้องกันเลยทีเดียว หลานเคยเห็นไหม บางคนสอนลูกอ่านหนังสือตั้งแต่อยู่ในท้อง สอนลูกให้ฟังเพลง สารพัดอย่างเคยได้ยินไหม วรุตาเคยได้ยินค่ะ แล้วก็ได้ยินมาว่าเขาเปรียบเทียบเด็กเหมือนกับกระดาษสีขาวค่ะคุณตา ว่าถ้าพ่อแม่ขีดเขียนอะไรลงไป เด็กก็จะเป็นแบบนั้นใช่ไหมคะคุณตา ใช่แล้วหลานเอ้ย หลานจำได้ไหมอดีตวัยเด็กของหลาน หลานลองนึกย้อนลงไปสิ แล้วณปัจจุบันหลานยังจำอดีตในวัยเด็กของตัวเองได้ไหม จำได้แม่นเลยค่ะคุณตา อดีตสมัยเด็กเป็นอย่างไร วรุตาจำมาได้จนถึงทุกวันนี้ค่ะ จากวันนั้นจนถึงวันนี้ผ่านมา ห้าสิบห้า ปีแล้วค่ะ วรุตายังจำวัยเด็กของตัวเองได้แม่นเลยค่ะ นั่นแหละคือกระดาษขาวนั่นเอง ขีดเขียนสิ่งใดลงไป สิ่งนั้นก็จะตรึงอยู่ในแผ่นกระดาษนั่นเอง ถึงจะพยายามลบออกไปเท่าไหร่ รอยที่เราขีดเขียนลงไป มันก็ยังตราตรึงอยู่นั่นเอง แล้วถ้าสอนแล้วลูกไม่เชื่อฟังล่ะคะคุณตา อย่างนี้ถือว่าเป็นความผิดของพ่อแม่ใช่ไหมคะ แน่นอนหลานเอ้ย ลูกของเราเอง เมื่อผิดขึ้นมา จะให้ไปโทษใคร ก็ต้องโทษพ่อโทษแม่นั่นแหละ แต่พ่อแม่สอนแล้วนี่คะคุณตา จะมาโทษพ่อกับแม่ได้ยังไงคะ พ่อแม่คือพระอรหันต์ของลูก พ่อแม่คือบุปการี พ่อแม่คือครูคนแรกของลูก พ่อแม่คือทุกสิ่งทุกอย่างของลูก ฉะนั้นหน้าที่ของพ่อแม่ก็คือ จะต้องสั่งสอนลูกให้เป็นคนดี พ่อแม่จะต้องมีสติ ปัญญาและความอดทนในการสั่งสอนลูก ถ้าสอนแล้วไม่จำอย่างนี้เราจะใช้คำของโบราณได้ไหมคะ รักงัวให้ผูก รักลูกให้ตี สามารถจะนำมาใช้ในปัจจุบันได้ไหมคะ หลานลองย้อนดูตัวเองสิ เคยใช้คำโบราณนี้กับลูกตัวเองหรือเปล่า วรุตายอมรับค่ะว่าวรุตาก็ใช้สูตรนี้เหมือนกันค่ะ รักงัวให้ผูก รักลูกให้ตี บางครั้งวรุตาก็ต้องตีเขาค่ะ เพื่อที่จะให้เขารู้ว่าเขาทำผิด ครั้งหน้าอย่าทำอีกค่ะคุณตา สำหรับความคิดของตา ตาถือว่าการตีไม่ใช่เรื่องเลวร้าย ถ้าเราตีเขาด้วยความรักความหวังดี พูดให้เขาเข้าใจว่าทำไมถึงต้องตีลูก เพราะแม่ต้องตีลูกในวันนี้ เพื่อที่จะได้ให้ลูกได้เป็นคนดีในวันข้างหน้า การตีลูกด้วยความรักความหวังดีเป็นการเตือนสติอีกอย่างหนึ่งนะคะ การสอนลูกจะต้องสอนตั้งแต่เขายังเล็กๆ ถ้าเขาเข้าใจไม่เป็นไร ถ้ายังไม่เข้าใจ ก็ต้องสอนซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนกว่าเขาจะเข้าใจ อย่ามาคิดสอนลูกตอนที่เขาโตแล้ว ถือว่ายากมากๆเลย วรุตาว่ายากจนถึงยากมากที่สุดเลยค่ะคุณตา เพราะว่าเด็กช่วงที่เป็นวัยรุ่นแล้วนะคะ เขาจะฟังเพื่อนมากกว่าพ่อแม่ค่ะ นี่แหละ ตาถึงบอกจะสอนลูกก็ให้สอนตั้งแต่เขายังเล็กๆ ตอนที่เขายังเป็นกระดาษขาวอยู่ จะมาสอนตอนเขาโตยังไงเขาก็ไม่ฟัง มีน้องคนหนึ่งค่ะคุณตาเขียนคอมเมนต์มาว่า การไม่มีลูกก็ถือว่าเป็นลาภอีกชิ้นหนึ่งที่สวรรค์ส่งมาให้ค่ะ ตัดปัญหาไปครึ่งหนึ่งของชีวิตเลยทีเดียว แต่เมื่อได้เป็นพ่อแม่คนแล้วก็ต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุด สิ่งที่ดีที่สุดที่พ่อแม่มอบให้เหมือนเป็นดาบสองคม เพราะท้ายที่สุดอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับลูกก็ได้ ส่งท้ายมาด้วยว่าการทำหน้าที่พ่อแม่ช่างเป็นงานที่ยากเหลือเกิน การสร้างคนให้เป็นคน ถือเป็นงานที่ยาก แต่ก็ไม่เกินความสามารถของพ่อแม่ ที่มีความตั้งใจจริง แล้วการที่ไม่มีลูกถือว่าเป็นลาภหมายความว่ายังไงคะคุณตา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านก็ได้ทรงแสดงธรรมไว้แล้ว ลูกก็คือบ่วงที่คล้องคอเรานั่นเอง จะสะบัดอย่างไรก็ไม่หลุด แล้วก็สิ่งที่น้องเขาเขียนบอกว่าสิ่งที่ดีที่สุดที่พ่อแม่มอบให้เหมือนเป็นดาบสองคม เพราะท้ายที่สุดอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับลูกก็ได้ คุณตาช่วยอธิบายหน่อยสิคะ พ่อแม่ถือว่าเป็นผู้ให้ การให้จะต้องให้พร้อมด้วยเหตุและผล ถ้าให้อย่างเดียว โดยปราศจากเหตุและผลรองรับหรือไม่อธิบายเขา อย่างเช่นให้เงินลูกใช้อย่างเดียว โดยไม่เคยสอนลูกเลยว่า เงินพ่อแม่หามาได้อย่างไร ลูกต้องรู้จักใช้สิ่งไหนจำเป็น สิ่งไหนไม่จำเป็น นี่คือหน้าที่ของพ่อแม่อีกสิ่งหนึ่ง ที่จะต้องสอนลูก ถ้าไม่สอนเขาจะเป็นเหมือนกับดาบสองคมนั่นเอง วรุตาถือว่าการเป็นพ่อเป็นแม่ถือว่าเป็นงานระดับชาติเลยนะคะคุณตา แน่นอน เด็กดีเป็นสีของชาติ เด็กฉลาดทำให้ชาติเจริญจำได้ไหม จำได้ค่ะคุณตา นั่นน่ะสิ แต่ละประเทศเขาถึงให้ความสำคัญกับเด็กมากๆเลยล่ะค่ะ วันนี้เราคุยกันมาซะนานเลยค่ะคุณตา สรุปแล้ว ลูกทำผิดอะไร ก็ถือว่าพ่อแม่มีส่วนที่จะต้องรับผิดชอบในส่วนตรงนั้นด้วย วรุตาก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่ทุกๆคนนะคะ ตาก็ขอเอาใจช่วยคนที่เป็นพ่อแม่ทุกๆคนด้วยนะ จะสอนลูกขอให้มีสติ อย่าใช้อารมณ์ ตาขอภาวนาให้สถาบันครอบครัว ของหลานๆทุกๆคนจงมีแต่ความสุขความเจริญนะ ขอบคุณมากๆค่ะคุณตา คุณตาเดี๋ยวเราลุกขึ้นไปเดินเล่นกันสักหน่อยนะคะ คุณตาก็นั่งนานแล้วล่ะค่ะ นี่ค่ะคุณตาไม้เท้า หมวกแล้วก็ผ้าพันคอ วันนี้วรุตาไม่ลืมค่ะ ครบเซตครบเซตลุกเลยค่ะคุณตาอ่ะอ่ะช้าๆค่ะคุณตา ช้าๆค่ะ ไปจะหลานไปเดินกัน เดินเล่นกัน ตาก็เริ่มเมื่อยแล้ว ไปกันเถอะ